ปึ๊บ เฮ้ยกูมีโทรศัพท์กดไลค์แค่นั้นแหละไอ้สัตว์
แล้วใส่ด่านเกมมาทำไม
ดอกไม้ มีสามเปอร์
โอ้ยูบิลี่
ผมมีชุบแล้วติดสิบวิ ปวดหัวเลยเปิ้ลผมแบบ
มีไอ้เหี้ยเบสบอลไอ้เหี้ยตีไปแล้วคนแต่มาคนละเบสบอลนะ
ผมมีเฮลแคร์ กับประแจเนี่ย
สามเปอร์มาไอ้เหี้ยย้อน
ก็ตายก็วน
โมไปนี่
เฮ้ยแล้วพี่ไม่ได้พับเหรอ
safe zone ครับ
พับอันต่อไปทื่อไปก่อน
ล่างบน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ้สบายเลยกูมี perk กูมี
อยู่
perk ของไอ้ไอ้นักสืบอ่ะ สบาย <laughs> กูปั่นอยู่ข้างบนเสียงหัวใจลั่นลั่น
อยู่ อยู่กูอยู่กูอยู่กู
สามร้อยยับยับ
ทิ้งนะ ทิ้งนะ
ทิ้งเหรอ
ทิ้งทิ้ง ไอ้เชี่ย ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่มีตาตาโกะมีตาตาโกะ
พี่
บอกแล้วบอกแล้วทิ้งไม่ได้ยินเหรอ
มีตาตาโกะ
พี่
เออ
ไอยอนชัยอยู่ไหนยอนชัย ยอนอยู่ล่างกลาง
ไม่โดน
เวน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 
นี่เปิร์กอะไรอ่ะ
เออเฮ้ยตรงนี้มันก็จะโค้งไปหรือเปล่า
เฮ้ย perk ไอ้เหี้ย perk perk ของไอ้ไอ้วุฒิมึงมี perk แบบถ้าใครปั่นไฟอะมึงพอปั่นเสร็จมันจะปั่นไวมาก
อ่าใช่พี่ประแจอ่ะ
ก็มาดิวะ แล้วก็ค้อนไปก่อน
มีดอกไม้ว่ะ แล้วก็สามเปอร์
โอโตนี่อ่ะ
เดินค้อนกูสองดอก เพก
ไม่ได้ยอนกล่องมันบังอ่ะ
พี่เปิร์กประแจนี่แม่งติดโคตรนาน
แขวนนี่แขวน
<laughs> ไอ้ยอนอยู่บนนั้นไปก่อนไม่ต้องลงมาหรอก
อุ้ย ไล่ผมดิไอ้เหี้ย
พี่ทำอะไรเอาผมลงมา
<laughs> กูกดไลค์ให้มึงไง
ผมจะวนกับมัน ตอนนี้มันไม่มีอีโก้เลยวะเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เหี้ย
เอา
เลื่อยยัดเลย
มันยัดเลยเหรอมันยัดเลยเหรอ
เลื่อยยัดเลยพี่
มันมันยัดเลยเหรอยอน
มันยัดเลยมันเดินเหม่งผมสองทีไม่มีอีโก้
โอ้ยเหี้ยกูต้องการปะกูต้องการแบบสตันแปดครั้ง
แขวน
ไอ้เหี้ยมันมีซาราโกะมันมีซา
อะไอ้สัตว์กูขอเลย ยอนกู
สตัน
ราโกะ
ขอเลยยอนกูขอ
แปดครั้งมันได้อยู่แล้วตัวเนี้ย
เออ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 
หูเลยนะพี่
ถูเลยเหรอ
มันไม่คิดจะวัดลงวัดเรื่อยเลยในสมองมันอะ
มีไอ้เนี่ยพี่โทเทมตาบอดอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่าชอบเลย
กูพับไอ้สัตว์
พี่ ตัวไอ้ตัว
ไปก่อนสองดอก
เออ เหี้ยบอกว่ากูชอบเลยไปกูเสร็จแล้ว
ไปก่อนสามดอก
ไอ้วุฒิละ
ไอ้นี่โดนไอ้นี่โดนรูไอ้นี่โดนรูกูไอ้มันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชิบหายละ
เฮ้ยซ้ำเหรอ
เฮียมันเอาเอามึงไงวุฒ
เฮ้ยไล่พี่ยอนป่ะน่ะ
เอาเอาใครไม่รู้อะ
ไม่ไร
บีบีบี
มันไม่ได้ตามผมมานะพี่
อยู่ข้างบนน่ะ
อยู่กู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 โดดลงโดดลง
อยู่ซ้ายบนน่ะเออเลยรูอะตรงรูโดดอะ
เอ๊ะทำไมเครื่องมันกั้นวะพี่เจย่าเครื่องนั้นอะ
ไม่รู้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 
ทดสอบโอ้โห
ทดสอบทดสอบ
ขอบคุณเราเนี่ยห้าร้อยบาทครับทดสอบทดสอบขอบคุณครับแตงไฟชั่นขอบคุณครับ ครับทดสอบ
อยู่กูอยู่กู
ไอยอนกูกดเต็มกลาง
พี่เอก พี่นั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่นั่นแหละ
เออ
พี่เลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูกดเต็มกลางหลอดเลยไอ้เหี้ยมันถามน้องๆได้กลางหลอดเลยเมื่อกี้
โอ้โห เต็มลำ
ไอ้เหี้ยมันบั๊กนะเนี่ย
ผมยังไม่ทันกดเลยผมกำลังจะกด
ไอ้เหี้ยกูกดเต็มเต็มหลอดตรงกลางปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเลย
สามเปอร์กันหน่อยสามเปอร์กันหน่อย
<laughs>
สามเปอร์
เฮ้ยอ๋อมันมี deadlock พี่
อยู่ไหนล่างบนอ่ะ
อยู่ข้างล่างห้องเย็น
เหี้ยกูต้องการ
นี่ข้างล่างทางนี้ลงไปเนี่ยลงรูเนี้ยลงไปเลย
ต้องการต้องการสตันหน้ามัน
ทันหน้ามัน
ไว้ปั่นห้องน้ำ
อยู่ไหนวะ
กูไม่รู้แม่งหลอกไฟอยู่นะกูฉี่แล้วหลอกหลอกใครไม่รู้
เฮ้ยนี่ไง
โอ้กูไปแล้ว
ถอยไปเฮ้ยมันโดนเรียกอะไรไม่รู้เฮ้ย
ตาบอดพี่
โทเทมตาบอดที่
ตาบอด
ผมแกะเองพี่วิ่งตามไป
ปุ๊บพับ
ผมแกะอยู่ผมแกะอยู่
อุ้ยไม่โดน
สาม
พี่เอก
อะไรไอ้ย้อนมันไม่เอาไอ้ย้อนไม่เอามึง
พี่เอก พี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูวางไอ้เราเทพตาบอด
ก็ยกเลยมาดิ ก็ยกเลยมาดิ แล้วมันไม่ยกเลยไง
ไอ้ห้องน้ำเสร็จยัง
ปั่นอยู่พี่ห้องน้ำยังยังยัง
ไอ้ห้องน้ำเสร็จยัง
เฮ้ยเฮ้ยเราเทพไอ้เหี้ยกูโดด
แล้วมันห่วงโทเทม มันห่วงโทเทมทำไมวะ
อยู่กู
มันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ไม่มีไม้โอ้ชิบหายมีควยสำรวจมีวงไอ้สัตว์อยู่กู
ข้างล่างบนวะพี่
อยู่ข้างข้างล่าง โอ้ยเหี้ยไอ้ย้อนตรงนี้
เบรกสอง
เขาเห็ด ไอ้ย้อนไอ้ย้อนไอ้สัตว์ไอ้ย้อนไอ้ย้อน
มีไม้ไหมน่ะ
เขาเห็ดโอ
เหี้ยมันมีเด็ดล็อกด้ว้ย
ยเหี้ย
เด็ดล็อกเด็ดล็อก
โอ้ไม่เห็น
ควยเอ้ยชิบหายมีควย
เฮ้ย ไม่โดน เบรก
กูนอนอยู่ตรงกลาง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 ข้างล่างเลยตรงกลางข้างล่างเลย
พี่เอก แล้วกูเข้าตู้เลย แล้วไปปิดตู้ไป
เออเร็วๆเว้ยอยู่ตรงเดี๋ยวพี่มาขวาขวาขวาข้างหลังข้างหลังวุ้นข้างหลัง
พี่เอกล้มไหนวะ
เอาเฮ้ยทีม
ข้างหลังเออตรงมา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  เออเดี๋ยวตรงมาเจอกู เจอกูเจอกู ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ member คนโตครับขอบคุณครับ นี่อยู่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 นี่โทเทมอ่ะ
ปั่น
เครื่องจะเสร็จแล้ว
มีเดดล็อกโลหิตกังวาน โทเทมตีแล้วก็ทาราโกะเปิดไม่ครบแล้ว
เล่นไปเล่นมาจะตายนะเนี่ย
ไปอยู่กู
ผมดึงให้พี่
ปุ๊บพับ
เปิดผิดตู้
เปิด
บอดอีกหนึ่ง บอดสอง
บอดจริงไม่เห็นมี
จะอ้อมทำไมวะ
บอดสาม บอดสี่ บอดอีกไหมไอ้เหี้ย มันเอากูเลยไอ้สัตว์เอากูหนักอุ๊บ
เออ
นี่โดนรูนี่โดนรูโดนรูแน่นอนกูมั่นใจนี่โดนรูแน่นอนนี่โดนรูแน่นอน ไปฮึบ ไป ว้า มันลงรูไปแล้วมันลงรูไปแล้วมันลงรูเฮ้ยอยู่ไหนไอ้สัตว์มันจะขึ้นตรงไหนเหี้ย
รู้อีกรอบไปพี่เอก
ไม่รู้ไปไหนแล้วไอ้สัตว์
ดูเสร็จแล้วอะ
กูมากูมาเอาประตูเอาประตูนี้ไม่เปิดไอ้เหี้ย
ลองเปิดพี่
เจบูธ
อะไรผมพี่
ประตูขวากลางอ่ะบานหนึ่งอ่ะขวากลางซ้ายกลางมั้ง
โอ้โหไม่วัดเลยไอสัตว์ยัดอย่างเดียว เฮ้ยกูวิ่งติด ไม้พี่
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ยอมอยู่ฝั่งนู้นไหมเฮ้ยชิบหายมีคนสำเร็จมีวงฮึบ
มีแตะมีแตะสิบวิมี
กูไม่หรอก
กูมอง
แตะสิบวิโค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 
มึงโคบโคบโคบโค
สวยสวย
คาน
บโคบโค
สวยพี่
คานคานคาน
บโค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 บ
สวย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 
ไอ้เหี้ยแต่ทีวีอะไรย้อนมึงต้องลงเล่นข้างล่างก่อนมึงต้องไปเล่นข้างล่างก่อนย้อนมันยัดนะ
เร็ว
ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนกูมองไม่เห็น
ไอ้ย้อน เขาเทคเขา
เร็ว
กูมองไม่เห็น
เทคมาหน่อยย้อนเขาเทคมาหน่อยย้อนเออสวยย้อน
หน้าประตูพี่ย่า สวย
เร็ว
สวยย้อน
สวยสวย
สวยย้อนเออยัง
ยังพี่ยอน
เร็ว
โอ้ยเหี้ยมึงดูสองคนครึ่งหนึ่งไอ้ย้อนมึงล้มแล้วเนี่ย
ยัง
สวย
สวยพี่สวยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้ย้อนมึงกลับมาเดี๋ยวมึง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 พับแล้วมึงไอ้พุทธไปฝั่งนู้นพุทธไปฝั่งนู้นดิพุทธไปฝั่งนู้น
ได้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 พี่ได้ได้
เร็ว
พับเลยพับเลยปึ๊บสวยฮิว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 แล้วก็มาติดกูแล้วไอ้พุทธบล็อกแล้ว
ไม่ทัน พี่ยอน ผมบอกให้ผมบอกให้
เฮ้ย
ไอ้พุทธ
ผมบอกให้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเปิด
พุทธบล็อก
พี่ยอนพี่ยอน
เฮ้ยเฮ้ย
เปิดกันเอาไปฟัง
พี่ยอนไอ้เหี้ยเฮ้ยสมุด
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไหม
เอาไอ้ย้อนลุกดิ
ไอ้ตะหวานอย่า
เอา
ไอ้เหี้ยกูมีสามเปอร์ดีกว่ากูมีสาม
สกิลเที่ยคือ
เอา
เปอร์กูมี
เอา
สวย
สามเปอร์กูมีสามเปอร์แป๊บนึงวนก่อน
ไล่เอาไอ้เหี้ยย้อนทำไมอ่ะทำอะไรมึงปล่อยมือทำไมย้อน
แป๊บนึง
เปิดสมุดพี่เยี่ยม
ไม่ได้ปล่อยมือพี่มัน
ไอ้ย้อน
เพียงเพียงครบครบครบ
ดำ
กูโคบอยู่
ครบกูมีสามเปอร์กูมีสามเปอร์กูมีสาม
กูโคบอยู่
แล้วกูเรา
เปอร์ ไอ้
กูโคบอยู่กู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เขาบอก
โคบอยู่ไอ้ตะ
กันดีวะ
ไอ้เหี้ย
ยะมามันมาไอ้ตัด
ไอ้ยอนกูตาย
เอ้ย
ทีม
ไอ้
เอาก็เพียง
อยู่ไหน
ยุบกู
ขึ้น
ยุบกูก่อนยุบกูก่อนยุบกู
เอาแล้วพี่เอกยังไม่รู้ก็
มันรับต่อ เอาไอ้เหี้ย
มันลุกไม่ได้
พี่เอก
ไม่ใช่
ทำเหี้ย
ไอ้
กู
อะไรกัน
เหี้ยกูโดนพี่เอกลุกแล้ว
ไอ้เหี้ยยังไอ้ย้อนวนวนมาวนมาไอ้ย้อนวนมา
มันอยู่ไหน
ไอ้ย้อนวนมาอยู่
ผมอยู่หน้าพี่เองผม
มันอยู่ไหน
อยู่อยู่หน้ากูไอ้วันไอ้
อยู่หน้าพี่เองอยู่หน้าพี่เอง
มาดึงกูมาดึงกู
ย้อนย้อนวนย้อน วนย้อน
มาดึงกูมาดึงกูกลางแมป
วนย้อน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 ชุบชุบ
โดนโดน
สวย
ชุบชุบ
โดนโดน
สวยพี่ยอน
ไป
โดนสวย
สวยสวย
ไปไปไป
สวย
สวยสวย
ไปไป
สวยสวย
มาดึงกูมาดึงกู
เดี๋ยวกูวิ่งไปดึงไอ้เตีย
มาดึงกู
มาเลยมา
สวย
ไปไปไป
แบบกันมาแบบ
สวยสวยสวย
กูบอกให้กูบอกให้
กันได้มาแบบกันได้
ไม่ทันไม่ทัน
กูบอกให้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 
สวยสวยสวย สวยสวยย้อน ทันทันทัน
ย้อนปึ๊
แล้วก็
ทัน
บสวยไอ้
กัน
สวยสวยสวย
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยทีมกู
ไอ้ย้อนบอก ไอ้ย้อน
ทีม
ไอ้ย้อน
ไม่ได้
เออ
ทีม
ทันทันทัน
ไปไปกูไปเอาชิบหาย
เอ้ยไปครบไว้ครบไว้ครบไว้ยังไม่ออกยังไม่ออกกูมีสามเปอร์กูมีสามเปอร์กูมีสามเปอร์
เฮ้ย
ครบไว้ครบไว้
ไอ้ย้อนเอาไหมย้อนเอาไหมย้อนเอาไหมหันมากูหันมาอุ้มแล้วหันมากูไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้เชี่ย
ฮอล
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย
เฮ้ยพับดิปึ๊บเอาไอ้ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ไม่ไปอยู่นี่พี่ยอนแตก
ย้อน
พี่กูแตกกูแตกแล้วพี่ออกเลย
ไอ้เชี่ยสาวโอ้มันลงไปข้างล่างเลย
เปิร์กสมุดพี่ยอนแม่งช็อตอย่างเหี้ยเลย
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยพี่เอกผมลืมว่ามีสามเปอร์ไว้แล้วไม่งั้นผมบล็อกได้เว้ย ช็อตที่ดึงพี่เอกอะ
แม่งโทเทมตาบอดผมคิดว่าพี่เอกลุกไปแล้วไอ้เวส ไม่เห็นพี่เอกนอนอยู่อะดิ
ไอ้พี่ยอนฮิวฮิวกูอยู่เลือดลด
เออแม่ง perk อดัมผมชุบน้องอยู่
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
skill check แม่งขึ้นโอ้
เหนื่อยว่ะเกมนี้ไอ้สัตว์ อนุญาตมีแต่ยากด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่สามเปอร์ผมลืมไปว่าไอ้เหี้ยสามเปอร์มันชุบขึ้นมาแล้วมันติดบอลโล่
เฮ้ย กูเหนื่อยจัดเกมนี้มันชิบหาย